สวัสดีครับ ได้เวลามาจอบปลาแล้ว รอเบ็ดแห้ง เหมือนเคย ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ จะปล่อยเวลาเสียทิ่มไปซื่อ นี่ครับ ยิงปลาเหมือนเดิม ไปลุ้นกันว่ามื้อนี้จะหมานบ่เมื่อวานนี้ได้ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อน้อยปลาค่อน้อย โอเคครับ จอบกัน สรุป อยู่เทิงต้นไม้บ่ได้ยิงครับ เดี๋ยวหาย่างเลาะเอา เทื่อฟลุกเห็น จอบจอบต่อ เดินต่อ ไปกันต่อ ไม่ยอมแพ้ครับ ใช้ปนแล้วพี่น้อง ใช้ปนแล้ว พี่น้อง เอาครับ เพื่อได้ตื่มครับ <laughs> เอาไปก่อนรับประกัน กันไว้ โอ้ สายเบียดใครวะ ใส่เบียดไผ่เนี่ย